Radio contact with the outside.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม douluo dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์โดยวันนี้ผมก็มี 2 โค้ดใหม่ที่จะมาแจกทุกๆคนสามารถเอาไปเติมได้นะครับผมโดยโค้ดนี้ก็จะมาจากทาง Fan page ของตัวเกม แล้วก็มาจากทางฝั่งของช่อง YouTube iPon TV นะทุกคนก็สามารถไปกดติดตามได้เป็นช่อง Reaction เกมอนิเมะตำนานจอมยุทธภูตถังซานดังนั้น 2 โค้ดนี้มันใส่ยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โดยวิธีใส่โค้ดทุกคนก็กดมาที่ตรงนี้นะปุ๊บ แล้วก็มาที่ตรงนี้แลกเปลี่ยนรหัส จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนกรอกโค้ดตัวนี้ไปเลย FAN 888ก็จะเป็นโค้ดตัวนี้เลย จากนั้นทุกคนก็ใส่รหัสยืนยันก็จะเป็นนี้ NP อะไรสักอย่างนะครับผม แล้วแต่ทุกคนอาจจะไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมก็ใส่ให้มันถูก แล้วกดแลกเลย ถ้าเกิดว่าแลกได้แล้วนะครับผมมันจะขึ้นว่าไถ่ถอนสำเร็จ แต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นอย่างอื่นเนี่ยทุกคนก็ใส่รหัสยืนยันให้มันถูกต้องนะครับผมบางครั้งเนี่ยเราใส่ถูกแล้วมันก็อาจจะผิด ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่งดีกว่าว่ามันคืออะไร อีกอันก็จะเป็น TH นะครับผม TH 666นะก็จะเป็นประมาณนี้ ทุกคนก็สามารถเอาไปใส่ได้ แล้วก็กรอกรหัสยืนยันเหมือนเดิมครับผม ก็พยายามกดให้มันขึ้นว่าไถ่ถอนสำเร็จ ถ้าเกิดว่าไถ่ถอนสำเร็จแสดงว่าแลกโค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับผมมีอีกอย่างหนึ่งที่หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่ถามยังไม่ทำนะครับผมก็คือการกรอกแบบสอบถามตรงนี้ทุกคนก็สามารถกดเข้ามาได้นะกดกรอกแบบสอบถาม จากนั้นให้ทุกคนกดเริ่มไปเลย ซึ่งผมได้ทำแบบสอบถามไปแล้ว ก็ง่ายๆครับผมมันไม่มีอะไรมากเขาแค่ถามว่าคุณรู้จักเกมนี้มาจากที่ไหน ทุกคนก็ตอบไปมั่วๆก็ได้แล้วแต่นะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปตอบกันด้วย เนื่องจากตอบไปแล้วเราก็จะได้ของรางวัลด้วย ก็อย่าลืมไปตอบกันนะส่วนผมเนี่ยตอบเรียบร้อยแล้วแล้วก็รับเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Goodbye ครับทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกไปพี่น้องยัง still you're on my way fuck you bitch 1 2 3 4 กูไปสักทีไอ้สัสกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงพวกมึง